สวัสดีครับพี่น้องที่รักทุกท่านครับ มีคลิปสั้นๆในประเด็นที่มันแปลกมากนะ คือเรื่องกัญชาเนี่ยตอนนี้นะนะ เราจะเห็นว่ามีกระแสในสังคมเนี่ยที่ ที่เรียกว่าเป็น Talk of, of the town เลยก็ว่าได้ ความห่วงใยที่เกิดขึ้นจากการที่มีคนตายนะโดยไม่ตั้งใจนะ ไปกินนะโดยที่ ไม่รู้ตัวมั้งนะ ไปร้านอาหารอะไรเงี้ยซึ่งมันเป็นเรื่องที่เราเป็นกังวลมาตลอด ผมก็เลยไปดูนะว่าจริงๆแล้วในสังคมไทยนี่มีการพูดจากันยังไงบ้างเนี่ย ว่าไปแล้วการเตือนเนี่ยมันมีขึ้นมาตลอดนะเมื่อก่อนมันก็ผิดกฎหมายนะเป็นยาเสพติดซึ่งก็ยัง ผมได้นำเสนอไปแล้วก็รู้อยู่แล้วว่ามีผลเสียนะนะ แล้วในเรื่องผลดีต่อสุขภาพเนี่ยผมก็ได้ติงๆไปว่า ถ้ามันดีจริงก็ทำเป็นการวิจัย ถ้ามันดีขนาดว่านะผลมันพิสูจน์มาได้แล้วนี่ส่งออกทั่วโลกเลยนะทำไมไม่ตั้งเป็น ศูนย์วิจัยทุ่มงบไปนะ ให้ประเทศไทยเป็นศูนย์กลางการผลิตนะกัญชาเพื่อเป็นยาเนี่ย แต่วันนี้นะกระแสที่จะมองเห็นความอันตรายของกัญชาถ้าไม่มีการควบคุมแล้วตอนนี้กฎหมายก็ยังไม่ละเอียดพอ แต่ดันดึงดันจะออกมาเนี่ย นะเพราะว่าสภานี่ก็น่าจะลำบากแล้วนะวันนี้ ยุบสภาไม่ได้ละนะครับ เอ่อเพราะว่าเข้าใจว่าน่าจะมีการยื่น อภิปรายไม่ไว้วางใจ ก็ถ้านะไปถึงทางตันเนี่ย ประยุทธ์ออกนะ ก็ต้องลาออกอย่างเดียวนะทีนี้ก็ อนุทินก็อาจจะมีโอกาสหรือว่า อาจจะมีวิธีการทำให้ใครขึ้นมาชั่วคราวนะก็ได้ชั่วคราว การเลือกตั้งครั้งหน้าก็ต้องเกิดขึ้น อนุทินเนี่ยก็น่าจะต้องมองว่านโยบายหาเสียงไว้ตรงนี้เนี่ย นะ ต้องทำให้ได้แต่ที่ทำให้ได้เนี่ยผมเชื่อว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องหาเสียงหรอก เสียงเนี่ยยังไงก็นะ <laughs> วิธีการแบบหนูๆเนี่ย ก็เห็นกันอยู่ภูมิใจไทยเนวินเขามีวิธีการยังไงเขาก็นะ สามารถจะกำหนดผลให้ได้อย่างที่เขาได้แถมจะเพิ่มด้วยเขาคิดแบบเชื่อมั่นอย่างนั้น คงไม่ได้มาแคร์ตรงนั้นหรอกแต่เรื่อง ธุรกิจนะที่มันจะได้ผลจากการเปิดตรงนี้เนี่ย มันมหาศาลนะ นะครับเข้าใจว่าทั้งในประเทศไทยเองแล้วก็ น่าจะนะมองเล็งยาวไปถึงการส่งออกการไปขายทั่วโลก นะจะได้รวยเพราะกัญชาเนี่ยคงประมาณอย่างนั้นนะผมเดานะ และเชื่อว่าไม่ผิดนะเพราะมันก็มีหลักฐานให้เราเห็นกันอยู่ ทีนี้สิ่งที่มันผิดปกติก็คือว่าอย่างนี้พี่น้อง มันมีการส่งนะข้อมูลเรื่อง ข้อเสียของกัญชาเจ็ดประการเนี่ยพี่น้องอาจจะได้อ่านไปแล้วนะ คร่าวๆก็สมรรถภาพทางกายเนี่ยนะ กินเยอะๆนานๆเนี่ยร่างกายเสื่อมโทรมทำงานอะไรก็ไม่ค่อยได้นะโดยเฉพาะงานที่ใช้แรงงานการคิดการตัดสินใจ นะก็จะมีลักษณะ amotivation syndrome ก็คือไม่มีแรงจูงใจจะทำอะไรเลยหมดแรงจูงใจ อยากอยู่เฉยๆสนุกนะยิ้มกลิ่นไปวันๆนะ เคลิ้มไปวันๆนะ ข้อสองคือทำลายระบบภูมิคุ้มกันของร่างกาย ก็แน่นอนนะมันเขาบอกว่าคล้ายๆกับติดเอดส์เลยนะ คือจะทำให้ระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายทำงานเสื่อมลงหรือบกพร่อง ร่างกายจะอ่อนแอแล้วก็ติดเชื้อโรคต่างๆได้ง่าย มีการทำลายสมองนะครับถ้าเสพเยอะแน่นอนนะแค่ระยะสั้นนี่ก็เสียความทรงจำไปแล้วนะ นะครับเพราะมันทำให้สมองและความจำเสื่อมสับสนได้วิตกกังวลได้ ถ้าเสพนะผู้เสพเนี่ยเป็นผู้ที่มีอาการโรคนะโรคจิตจิตเภท เช่นนะพวกซึมเศร้าอะไรพวกนี้นะก็ยิ่งเสี่ยงเลยนะที่เกิดอาการรุนแรงมากกว่าคนปกติโดยเฉพาะยิ่งนะ ถ้ากินยาพวกนี้ด้วยเนี่ย อันตราย ทำให้เกิดมะเร็งปอดนะครับนี่ก็สูบอะไรเข้าไปเนี่ยเหมือนมันก็สูบบุหรี่สูบกัญชาก็เป็นเหมือนกันนะนะได้เล่าให้พี่น้องทราบแล้ว โรคทางเดินหายใจนะถุงลมโป่งพองนะอะไรเงี้ย มันเกิดขึ้นได้แต่ที่เลวร้ายสุดคือสารนะมันก่อกันก่อมะเร็งได้ ทารกในครรภ์นะครับทั้งนะ โดยตรงโดยอ้อมเนี่ยมันสามารถจะลงไปถึงเด็กได้เลยแล้วก็มันนะผมเคยพูดไปแล้ว อยู่ใน ไขมันในร่างกายแล้วก็ แม้กระทั่งเลิกสูบแล้วเนี่ยมันก็ยังสามารถอยู่ในร่างกายแล้วก็ ถ่ายเทไปสู่เด็กได้นะ ข้อหกทำลายความรู้สึกทางเพศนะ ระดับฮอร์โมนเทสนะ เทสโทสเตอโรนเนี่ยก็ของผู้ชายนะก็จะลดลงปริมาณอสุจิน้อยลง แล้วยังพบอีกว่าผู้เสพติดกัญชามักจะกลายเป็นคนขาดสมรรถภาพทางเพศ นี่แต่ละอันนี่โอ้โหนะอย่างรุนแรงเลยนะ ทำลายสุขภาพจิตฤทธิ์กัญชาจะทำให้ผู้เสพมีอาการเลื่อนลอยฝันเฟื่องสับสนนะ ประสาทหลอนคุมตัวเองไม่ได้ ถ้าเสพเป็นเวลานานก็จะทำให้มีอาการจิตเสื่อม อันเนี้ยที่พูดมาเนี่ยแม้ว่าจะไม่ได้มีการ นะบอกที่มาที่ไปหรืออ้างผลการทดการวิจัยเหมือนที่ผมได้เอาของ เว็บไซต์ของทางอเมริกาไปนะ แต่เขาอ้างกันว่ามาจากเว็บไซต์ของกรมสุขภาพจิต ผมก็เลยอยากจะไปตรวจสอบดูว่าเออกรมสุขภาพจิตนี่ ขนาดนี้เลยนะของรัฐเนี่ยนะ ก็เลยต้องพาพี่น้องไปดูนะแล้วมันมีเรื่องแปลกอยู่ตรงนี้ ก็พิมพ์เข้าไปนะ นะครับพี่น้องดูนะ มันผิดปกติตรงนี้ มันก็ลิงก์แรกแรกเลยนะข้อเสียของกัญชาเจ็ดทำลายสุขภาพจิตฤทธิ์ของกัญชาจะทำให้ผู้เสพมีอาการเลื่อนลอยฝันเฟื่องเนี่ยเหมือนกันเป๊ะเลยนะ ผมก็เลยนะคลิกเข้าไปฮะ อ้าวนะบอกว่าเว็บไซต์นี้เข้าไปไม่ได้นะแต่จริงๆแล้วเมื่อกี้เนี่ยจริงๆเนี่ยผมเข้าไปแล้วนะ แล้วหน้าตาของมันคือ หน้านี้ไม่พบครับ ไม่พบครับหน้านี้ นะ เอ่อต้องไปดูหน้าอื่นนะไปดูหน้าอื่นเดี๋ยวแป๊บนี่เห็นไหมผิดปกติแล้วนะแต่เมื่อกี้ผมเข้าไปแล้วเนี่ยเพจนี้ไม่มีอะ ไม่มี เว็บไซต์กรมสุขภาพจิต อ้าวตอนนี้เว็บเดี้ยงไปแล้วครับ เว็บเดี้ยงไปแล้วครับ เอาละสิแต่ผมบอกพี่น้องเลยนะครับว่า นะ เอ่อเมื่อกี้ที่ผมเข้าไปในเพจนี้ปลิวมันหายเฉพาะหน้าหน้าที่เราต้องการนะนะ เราลองดู YouTube หน่อยว่ามาไหมนี่เห็นไหม ตอนนี้เว็บไซต์ของกรมสุขภาพจิต นะไม่ทำงานนะในประเทศไทยแต่เมื่อกี้คือหน้าที่ ต้องการนะหายไปนะครับเนี่ยผม bookmark เอาไว้เนี่ยนะ แล้วจริงๆเมื่อมันไม่มีผมก็พยายามจะเข้าไปดูไอ้ cache นะก็ไม่มีนะ เนี่ย เอาละสิบล็อกเลยหรือเปล่านะเนี่ย ประเทศไทยไม่ทราบดูได้หรือเปล่านะ แต่หน้านี้ผมยืนยันเลยว่าหายฮะ หายไปฮะไม่มี นะแปลว่าอะไร วันนี้นะมันเมื่อมันมีคนตายเนี่ยนะ นะคุณอนุทินนี่ก็คง คง ต้องหาวิธีการจัดการแล้วครับ คุณชัชชาติที่ถึงขนาดบอกเลยนะครับว่า โรงเรียนในกรุงเทพต้องปลอดกัญชาซึ่งผมเห็นด้วยอย่างยิ่งนะ เห็นด้วยอย่างยิ่ง เพราะการที่เร่งทำโดยที่เจตนามันไม่ใสบริสุทธิ์นะแล้วไม่คิดรอบคอบมักง่าย แล้วเห็นแก่ผลประโยชน์ส่วนตัวในคณะเนี่ย มันทำให้เรื่องนี้นะมันโผล่ออกมาได้โดยที่จริงๆกฎหมายก็เลี่ยงทำให้มันชัดๆก็ได้นะให้มันละเอียดหน่อยผลการวิจัยก็ไม่ใช่ไม่มีแต่มันทำงานแบบก็เห็นอยู่นะการจัดการโควิด ผมไม่พูดมากกว่านี้นะฮะพี่น้องไปพิจารณากันต่อ เรื่องนี้เนี่ยสังคมไทยต้องเอาจริงเอาจังนะ นะครับเด็ก มัธยมเนี่ยเห็นว่ามันสูบบุหรี่ด้วยอะไรด้วยนะ บุหรี่ก็อันตรายอยู่แล้วต่อปอดนะ คุณภาพพลเมืองเนี่ยนะถ้าไปทำลายอันนั้นลูกหลานเนี่ย ดูเจ็ดข้อเนี่ย ถ้าเด็กมันไปเสพกันทั่วหน้านี่นะไม่ใช่เบิกบานทั่วหน้าไม่ใช่ยิ้มสยามนะฮะ มันจะกลายเป็นความล่มสลายของชาติคือการทำลายชาติอย่างแท้จริง การทำลายชาติที่ดีที่สุดเนี่ย คือการทำลายที่หัวสมอง นะสมรรถภาพทางกายทางจิต นะ นี่ ก็ เป็นประเด็นที่มองข้ามไม่ได้นะ ฝากพี่น้องนะครับช่วยกันแชร์ต่อไปด้วยว่านี่เรื่องนี้เนี่ย ก็รัฐบาลเข้าใจว่าน่าจะรู้แล้วว่ามันเป็นเรื่อง นะ แทนที่จะได้กระแสเนี่ยนะกลายเป็นว่าจะโดนโจมตีเอา แล้วที่น่าสนใจคือเว็บไซต์ของกรมนะสุขภาพจิตเนี่ย แล้วมันมีข้อมูลหลายอย่างนะที่ชี้มาทางด้านนี้ เอาเราจะว่ายังไงก็นะพันไปว่ากันต่อกันแล้วกันนะในประเทศไทยผมรักษาทุกท่านนะครับสวัสดีครับ